มันรู้สึกบ้างว่าใครเป็นใครแล้วเรามัวรออะไรอยู่ล่ะ คนที่ฉันเอาถึงเอาถุงมันไปทิ้งขอได้รูปเก็บไว้ก่อนดีกว่า Spider-Woman ตายไปแล้วที่สุดมันก็ตายแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วฉันก็กวดเรียบร้อยแล้วด้วยวันนี้มันเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ที่รักที่รัก
โอ้มีอะไรเลย
มันทำอะไรแล้วนะมันแล้วมันมันทำให้ดีแน่ๆเหรอโคตรที่ใจเลย
ผมต้องเล่าให้ลูกผมหวังแน่ๆ
เหมือนกันผมนี่คือแฟนคลับเรียกว่ามันตัวเองนั้นอยากจะชมเขาสักคำ
เหมือนกัน
เออว่าแต่มันไปไหนอะ
เออคือ
โทรหาคุณหมอ ดูอะไรนี่หน่อย
ว่าอะไรรู้
ข่าวนะ
ข้าวเหรอ
คุณก็ไปดูเลย
โอเคได้
ดูแล้ว
ด่วน
Audio Jungle.
ของน้องคนนี้ Spider-Woman ของเรา ได้เสียชีวิตแล้ว
มันไม่ไม่นะไม่ไม่
ชื่อจริงของเขาคือ เวนเซอร์
ฮะวัด
ตายแล้วอีกสาวคนนั้นเขาอายุสิบเก้าขวบเสียชีวิตผมไม่รู้สาเหตุว่าเขาตายเพราะอะไร
เป็นลูกโกหกฉัน
จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นความจริงแล้วผมช่วยผมทั้งสองคนอะปิดบังใช่อย่างนั้นเลย
ทำไมคุณหลอก ฉันไม่ตลอดแล้วก็ฉันต้องตัวแปลกๆ